สบายดีสบายดีและสวัสดีพี่น้อง FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้น้องโตเกียวก็สิมาอัปเดตสวนผักให้เบิ่งเนาะพี่น้องเมื่อกับมื้อนี้เฮาสิมาใส่อันผุ่นผักเลยเนาะสวนเฮาก็กว้างเติบเนาะทุกคนที่เฮาเฮ็ดสวนนี้เนาะคือฝั่งนี้นี่สิเป็นของน้องโตเกียวเนาะฝั่งนั้นสิเป็นของสาวซุก เพราะว่ามันกว้างแฮงเฮาก็เลยแบ่งกันเฮ็ดเนาะทุกคน มาวันนี้เฮาก็สิใส่ฝุ่นกันเลย ใส่ฝุ่นผักเนาะ อ่ะ ใส่แมสก่อน เฮาก็ไปกวดมูลไก่มาเนาะทุกคนมื้อเช้านี้ เฮาสิมาใส่ฝุ่น เพราะว่ามันยังมีผักโตที่มันยังบ่ใหญ่อยู่หั้นนะ เฮาก็เลยสิมาใส่เร่งให้มันใหญ่เนาะ ผักเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีเนาะก็สิมีแบบแมงมาเจาะแหน่ ผักคะน้า ตัวนี้เป็นผักคะน้า ต้นใหญ่แล้วตัวนี้ ต้นน้อย ต้นน้อย ต้นใหญ่ปนกัน มันบ่ใหญ่ส่ำกันเนาะ ตอนเช้านี่อากาศก็หนาว หนาวเย็นเนาะ เราก็สิใส่ทั่วๆไปแบบนี้เลย ใส่แบบเน้นบริเวณลำต้นมัน เราสิบ่หว่านโหยเนาะ นี่ ใส่ฝุ่นแล้วเราก็สิเอาอันน้ำมารดบัดนี้ บัดนี้เราก็สิมาใส่ฝุ่นถั่วพูเนาะ ตอนนี้ถั่วพูเราก็ออกต้นแล้วทุกคนนี่ ออกต้นใหญ่เติบแล้วนี่ เราก็สิมาใส่ฝุ่นเลย ตอนนั้นที่น้องโตเกียวมาถ่ายอะเนาะ ยังบ่ออกงอกซ้ำ PFC ว่ะ อันมันนานออกเนาะ คิดว่าสิบ่ออกแล้วถั่วพู ที่จริงแล้วมันนานออก มาสิมาใส่ฝุ่นกันเลย ใส่แมสก่อนเนาะ ตัวนี้ยังบ่ออกหนุ่งเนาะ อย่าคือต้นมันเผาเลยเนาะ เคยเห็นแบบเอาปลูกแม่ปลูกตอนนั้นมันเผานี่
คล้ายๆ
เนาะ คล้ายๆต้นมันเผา ต้นมะถั่วเฮาแม่เพิ่นว่าเริ่มเป็นเขาแบ้แล้วเนาะ <laughs> ทุกคน เพราะว่ามันเริ่มยาวแล้วจักหน่อยเฮาก็สิชวนสาวซุกไปตัดไม้ค้างมาใส่บักถั่วเนาะ เริ่มยาวแล้วนี่นี่นี่ อันนี้คือเขาแบ้เนาะนี่ มันยาวออกมา แม่พาเว้าเนาะ <laughs> ผักอันมักบวบเฮานี่ผักแตงลงเนาะ แมงกินแม่พี่น้อง
เป็นหมาก
เป็นหมากแต่ว่าแมงกิน
เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ปุ๋ย
เพิ่นว่าให้เอาอันนั้นมาสิน้องน้อย
เอาหยัง
เอายาปลุกผสมกับยาเส้นนะยาเส้นผสมกับเหล้าพุ่นนะ
อืม บัดแล้วสิลองดองเบิ่ง
แต่ตอนนี้ค่ะมันอันนั้นเบิดแล้วเนาะแตง
แล้วจะปลูกใหม่
แต่มักถั่วมันบ่ได้กินเนาะบ่กินเบิด กินน้อยหนึ่ง อันนี้ต้นหยังก็ลงน้อยมักอึเนาะ
อืม
มักอึตัวนี้ผักบ่ออก มันออกแล้วแมงกินเนาะพี่น้องนี่ตัวนี้
ก็หาสิออกงอก
อันนี้ก็เป็นต้นมักเล่นเนาะพี่น้องนี่เฮายังบ่ได้บ่งนี่ ก็หากะใหญ่เนาะ เฮาสิใส่ฝุ่นเลย ตัวนี้ก็สิเป็นผักกวางตุ้งพี่น้องนี่ ที่เฮาบ่งเนาะ ต้นใหญ่อยู่ใหญ่เติบอยู่ มันก็สิมีแบบ มันก็สิบ่งามแน่เนาะ เพราะว่าแมงเจาะ ยังต้นมักเล่นนี่น้องยังบ่ได้ใส่
เออแม่นได้
อันนี้ก็เป็นบรอกโคลีเนาะพี่น้องนี่บรอกโคลีเขาเอาอันนี้ใส่แล้วเขาสิเอาเพืองมาใส่เนาะ เอาอันฝุ่นใส่แล้วเอาเพืองมาใส่แล้วก็ รดน้ำ มาวันนี้เราไปใส่ฝุ่นอันนี้ต่อเลย เราก็เก็บไปกินกับตำเล็บมือนางแล้วเนาะพี่น้องมื้อนั้นน่ะผักบงเฮานี่ มาเบิ่งไกลๆเลยใหญ่แล้ว นี่ ส่วนทางว่างอันนี้ค่ะน้องโตเกียวกับหว่านผักหอมป้อมเนาะนี่ออกเสย แต่สิแนมเห็นดีบ่เนาะมันมีหญ้านี่ หว่านผักหอมป้อมใส่ ผักบงเฮาก็ใหญ่แล้วพี่น้อง เฮาสิใส่ฝุ่นเนาะบัดนี้ ใส่เป็นแถวเป็นแถวเลยเนาะพี่น้องนี่ หอมป้อมเฮากำลังแตกใบ ใส่หอมป้อมนำเด้วังนี่ เพราะว่ามีพี่น้อง FC เพิ่นก็ถามมาว่าโอ้ยผักใหญ่แล้วบ่น้อเพิ่นว่านะเพิ่นคอมเมนต์ถามเนาะ ผักใหญ่แล้วบ่น้ออัปเดตให้เบิ่งแหน่ มื้อนี้เราก็มาอัปเดตแล้วก็ใส่ฝุ่นผักให้เบิ่งพร้อมเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ค่ะลมแรงๆเนาะ มื้อนี้ยังบ่แน่ใจว่าสิมีลมหรือบ่ เพราะว่าตอนเช้าบ่ค่อยลม ต้องท่าเบิ่งตอนสวยๆ บัดนี้น้องโตเกียวก็สิลงไปตักน้ำมารดผักเลยเนาะพี่น้องนี่บัวเราสองบัว ตักเอาให้เต็มๆเนาะ หนองเรามันสิมีเถ้าเราก็สิบ่ตักเอาเถ้าเพราะว่าเวลาเรารดมันจั่งบ่คาบัว มันก็สิเป็นขี้ตมเนาะทางขึ้นมา <laughs> ต้องระวัง มันมื่น อ่ะรดผักคะน้าก่อนเลย ใหญ่เติบแล้วเนาะผักคะน้า <laughs> ตอนเราถ่ายตอนนั้นน่ะผักคะน้าหาก็ออกน้อยๆหนึ่งเนาะ บัดนี้ใหญ่แล้วบัดนี้ เอามาใส่บัวนี้ เพราะว่าบัวนี้มันบ่มีอัน หมากมัน เราก็เลยสิมาใส่ตัวนี้ อันนี้ผักกาดเนาะออกดอกแล้วตัวนี้ ผักกาดกินกับลาบ มาบัดนี้เราสิมาเอาเฟืองใส่ ต้นบักบรอกโคลีเราเลยเนาะพี่น้องนี่
ใส่เพื่อหยัง
ใส่เพื่อกักเก็บความชุ่มชื้นให้ผักเราใหญ่ไวเนาะให้ผักงาม นี่สิประมาณนี้เลย เดี๋ยวใส่อีกก่อน ใส่ฝุ่นแล้วก็ใส่เฟืองเลยนี่ เราสิเฮ็ดอัน เป็นขุมแบบนี้แล้วก็มีแบบหนานนำเนาะบรอกโคลีเรา เฮ็ดแบบสองแบบ ถ้าเบิ่งว่าตัวใดสิใหญ่กว่ากันเนาะ
คล้ายๆหันนก
พยายามเอาใบดึงขึ้นเนาะ ว่ามาสิบ่เห็นต้นละเพิ่นว่า ปลูกกะหล่ำก็คล้ายๆกันแหละเนาะ เห็นเขาเจ้าปลูก แบบเฮ็ดเป็นขุมเป็นขุมอะนะ แล้วก็เอาฝุ่นใส่ เอาเฟืองใส่ ปลูกมัน อันนี้ก็เป็นผักกาดเนาะ ผักกาดหินหรือว่าผักกาด อันใบอันกองตุง โว้ย <laughs> ใบกุ๋ง หรือว่าผักกาดใบกุ๋ง นี่คือบรอกโคลี คือเฮาเอิ้นกับผักอันกะหล่ำดอกพี่น้อง บรอกโคลีขาวเนาะ อันนี้ก็สิแม่นวิถีชีวิตของคนลาวอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง ที่ว่ายามนี้เป็นยามแบบปลูกผัก ปลูกหมากถั่ว ปลูกหมากแตงเนาะ เอาไว้ขายหรือว่าปลูกไว้กินเองนะ ปลูกหมากแตงเนาะ หมากโมไว้ขาย ส่วนยามฝนก็สิเฮ็ดนา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ น้ำหมด น้ำหมด บรอกโคลี อันนี้บรอกโคลีที่เราใส่เฟืองเมื่อกี้นี่เนาะ นอกนั้นก็ยังมีหมากสาลีอีกเนาะ ที่ว่าแม่เพิ่นมาซำใส่พี่น้องนี่ ต้นสาลี สาลีข้าวเหนียวเนาะ เอามาหดอีกประมาณสองบัวพอแหละ สตรอเบอรี่ออกดอกแล้วนี่พี่น้องนี่ ออกดอกแล้ว โอ้ย ดีใจมากเลย หดบัวหิมะ แม่นเด้อเนาะ น้องเนาะนี่นะ นี่
แม่น
พี่น้อง นี่บัวหิมะเฮาออกงอกแล้ว นี่เป็นใบแล้ว นี่ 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 แล้วก็อันนี้นี่เป็นงอกเลยนี่ บัวหิมะ เริ่มออกงอกออกต้นแล้วเนาะพี่น้อง เอาน้ำกันต่อเลย หดหลายๆ เลยเนาะ เพื่อว่าให้ออกงอกไวๆ บัวหิมะเฮา ก็จบไปแล้วเนาะพี่น้อง กับการที่มารีวิวสวนผักให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะ เป็นจั่งใดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องโตเกียวหน่อยเด้อ สบายดี บ๊ายบาย